สวัสดีครับ ผมเซี่ยงไฮ้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือ 50 สิ่งประดิษฐ์พลิกโลกนะครับ เล่มนี้ราคา 320 บาท เป็นของสำนักพิมพ์ SE-ED นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีบัตรสมาชิก SE-ED สามารถใช้เป็นส่วนลดเพิ่ม 10% ได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ศึกษาประวัติศาสตร์เศรษฐกิจนะครับ ผ่าน การสร้างโลกผ่านสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ เช่น ใครเป็นคนคิดเงินกระดาษ ชิ้นส่วนสุดรักที่ทำให้เกิดเครื่องพิมพ์กูเทนเบิร์กคืออะไร เพราะเหตุใดโทรศัพท์มือถือจึงเข้ามาแทนที่ธนาคารนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อทิมฮาฟอร์ดนะครับ ได้วาดภาพผ่านตัวอักษรให้คุณผู้อ่านได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของทางเศรษฐกิจผ่านเรื่องเล่าต่างๆ อันว่าด้วยไอเดียผู้คน และเครื่องมือทั้งหลายที่ได้เข้ามามีส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราทุกคนนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะขยายต่อจากรายการวิทยุ สุดฮอตบนสถานี BBC นะครับ และพอดแคสต์ของทีมที่ชื่อ 50 Things That Made the Modern Economy นะครับฮาฟอร์ดเบนสายตาของเรานะครับ ให้หันไปมองเห็นสิ่งประดิษฐ์สุดบรรเจิดทั้งหลายที่เข้ามาเปลี่ยนวิถีการทำงาน การเล่นสนุกการใช้ชีวิตนะครับ จากคันไถเนี่ยสู่ AI จากมีดโกนยิลเลตนะครับ มาถึงตู้หนังสือบิลลี่จากอีเกีย ฮาฟอร์ดนะครับได้นำเรื่องราวเบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้แต่ละชิ้นเนี่ยมาเล่าใหม่ด้วยวิถีสุดตราตรึงนะครับ เพื่อบอกให้เราได้เห็นและเข้าใจว่าใครนะครับที่เป็นคนสร้าง ใครนะครับที่เป็นคนได้ประโยชน์จากพวกมัน และใครที่เป็นคนถูกพวกมันทำร้ายหรือเสียประโยชน์นะครับ ทั้งหมดนี้ได้รวมมาเป็นหนังสือที่พูดถึงทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์นะครับ และอัตชีวประวัติคนสำคัญนะครับ ที่เต็มไปด้วยความอุดมปัญญา และช่วยให้ผู้อ่านได้มองโลกอย่างเท่าทันมากขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ SE-ED ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ